โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิว add-on อ่าฤดูกาลนะครับ ตอนนี้ก็เห็นเห็นอยู่ว่าตอนนี้มันเป็นฤดู winter นะครับ ก็คือฤดูหนาวนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิร่างกาย อันนี้ก็คือผมทำอ่าระบบมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ เพราะว่าผมตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมีคนสนใจอะไรขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยจัดให้แบบเต็มที่แบบสวยๆเลยทุกคนเห็นไหม มีปิ้งปิ้งปิ้งแบบ particle เหมือนหิมะตกด้วยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน biome ให้กลายเป็นหิมะด้วยนะครับ นี่ แล้วคือตอนเนี้ยผมกำลังจะหนาวตายแล้วนะครับ เห็นไหม อุณหภูมิร่างกายของผมมัน สิบแปด แล้วนะครับ ถ้ามันต่ำกว่า สิบหก ผมจะเริ่มอ่าต้องหาแคมป์ไฟแล้วนะครับ ซึ่งดีมาก เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำมากนะครับสำหรับ add-on นี้ ก็คือตอนนี้ฤดูกาลหิมะอยู่ เดี๋ยวผมลองลองไม่กินน้ำเริ่มแล้วครับ ผมต้องอยู่ที่กองไฟนะ ผมต้องเสกไฟออกมานะครับ ชึบ นี่ หลังจากที่ผมเสกไฟออกมาแล้วนะครับ อุณหภูมิร่างกายผมจะเริ่มเพิ่มขึ้น แล้วผมจะได้รับสถานะ heal ด้วยนะครับ เห็นไหม มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เห็นไหมทุกคน มีเอฟเฟกต์รอบๆตัวด้วยนะครับ กำลัง heal ผมอยู่ อย่างสวยทุกคนเห็นไหม ยูก็คือถ้าเราอยู่ใกล้แคมป์ไฟในฤดูหนาวมันจะ heal ด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกอบอุ่น มีเอฟเฟกต์สีเขียวๆออกมาด้วย นี่ ตอนนี้อุณหภูมิร่างกายผม สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือสำหรับฤดูหนาวนะ จะมีหิมะตกลงมานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน biome เป็นหิมะทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็แคมป์ไฟอีกแคมป์ไฟหนึ่งนะครับ ก็คือโซนะครับ โซแคมป์ไฟ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองออกมา อุ้ย creeper เดี๋ยว โอ้โห เสกออกมาไม่ทัน ขอโทษทีครับ นี่ อยู่ใกล้แคมป์ไฟ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งโซแคมป์ไฟ แล้วก็แคมป์ไฟตรงนั้นเลยนะครับ สองอย่างนะครับ แคมป์ไฟธรรมดากับโซแคมป์ไฟนะครับ จะทำให้เราอบอุ่นนะครับ นี่ ก็มันจะฮิวเลือดของเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในฤดูหนาว อย่าห่างเกิน อย่าห่างเกินสามบล็อกนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นฤดู อ่า ซับฟิงแล้วนะครับ ก็คือ อ่า ฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็คือฤดูใบไม้ผลิเราจะมาอยู่ในแคมป์ไฟไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ ไม่ได้อะไรจากแคมป์ไฟแล้ว เราต้องออกจากแคมป์ไฟนะครับ ฤดูใบไม้ผลิมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือผมทำไว้นะครับ จะได้รับ regeneration ตลอดเวลานะครับ แต่เป็น regeneration แบบธรรมดานะครับ โอเค แล้วก็ร่างกายอุณหภูมิของเราจะปกตินะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง องศานะครับ นี่ ก็คือเป็นฤดูกาลที่ผ่อนคลายนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช่ แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน biome แบบมีเมนูตั้งค่าด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่เปลี่ยน biome เปลี่ยนฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ ชึบ นี่ครับ จะมีเลือกฤดูที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมจะ อ่า เลือกเป็นใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งผมจะบอกก่อนว่าฤดูใบไม้ร่วงมันจะทำให้เราเก็บพืชผักไม่ได้นะครับ แต่ละฤดูต้องปลูกพืชผักต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองให้ดู ผมลืมลองอ่าเรื่องปลูกพืชผักเป็น mechanical ที่แบบ ผมชอบมากนะครับ ขออนุญาต game mode นะครับ เพราะว่าจะทดสอบหลายอย่างเลย farmland นะครับ เอา farmland ออกมา แล้วก็พืชผักอย่างเช่นบีทรูท บีทรูทแล้วก็ แครอท แล้วก็มันฝรั่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมปลูกประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ farmland วางเลยครับ ซึ่งฤดูแต่ละฤดูจะแตกต่างกันออกไปนะครับ โอเค ผมจะตอนนี้อยู่ในฤดูหนาวนะครับ พื้นที่มันก็จะเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็เริ่มมีหิมะตกลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ผมไม่สามารถปลูกปลูกข้าวได้นะครับ บีทรูทก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อ่า ฤดูหนาวจะปลูกได้แค่เบอร์รี่นะครับ sweet berry นี่ sweet berry ผมจะปลูกได้แล้วนะครับ นี่ครับ สามารถปลูก sweet berry ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฤดูให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ไอ้ข้อความภาษาอังกฤษด้านซ้ายมือมันผมเขียนไว้เพื่อให้ผมเข้าใจนะครับ ว่าเอ้ย ฟอร์มมันเปิดแล้ว เพราะว่าการทำอ่า add-on ที่มันสร้างฟอร์มขึ้นมาครับ มันยุ่งยากครับ ผมก็เลยต้องทำไว้ ข้าวปลูกไม่ได้นะครับ บีทรูทสามารถปลูกได้ แครอทไม่สามารถปลูกได้นะครับ มันฝรั่งสามารถปลูกได้ ฤดูเอ่อ ใบไม้ร่วงจะปลูกได้อ่า คือบีทรูทกับ potato นะครับ sweet berry ปลูกได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนฤดูใหม่เลย ต่อไปเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ ใบไม้ผลิปลูกข้าวได้นะครับ บีทรูทไม่ได้ แครอทได้นะครับ แล้วก็มันฝรั่งไม่ได้นะครับ ปลูกข้าวกับแครอทได้นะครับ ประมาณนี้ พวกแตงโมกับอ่า อีกอันนึงคือฟักทองครับ ก็ปลูกตามฤดูเหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทดลองให้ดู เดี๋ยวเอามาทดลองประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นฤดู summer นะครับ ฤดูร้อน ข้าวปลูกไม่ได้ บีทรูทไม่ได้ แครอทไม่ได้ potato ไม่ได้ อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ น่าจะปลูกได้แค่อ่า แตงโมกับฟักทองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะ เอาอ่าอันนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นฤดู summer จะร้อนนะครับ ซึ่งร้อนเราต้องกินน้ำนะครับ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้อากาศร้อนนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คืออากาศร้อนก็ต้องกินน้ำด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบ เอ่อ ร้อนเฉยๆนะครับ ซึ่งน้ำที่ต้องกินก็ต้องตักมาจากฟองแบบนี้นะครับ มันจะดื่มมาเองนะครับ แล้วผม game mode zero รีวิวแบบเยอะมากอะอยู่ดีๆกำลังปลูกพืชผักมาอ่า อุณหภูมิร่างกายเฉยเลย เดี๋ยวรีวิวอุณหภูมิร่างกายให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือต้องกินน้ำนะครับ สักครู่นะ คืออุณหภูมิร่างกายของเราห้ามถึง สี่สิบ นะครับ ถ้าถึง สี่สิบ ก็คือเราจะตัวร้อนนะครับ ก็คือแล้วก็ต้องกินน้ำนั่นเองนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้มันจะมืดแล้วผมขอปรับเวลาแป๊บนึง ซึ่งมันมันสมจริงมากนะครับ อุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไปก็ต้องไปผิงไฟนะครับ อุณหภูมิร่างกายร้อนเกินไปก็ต้องอ่ากินน้ำนะครับโรงน้ำไม่ได้ช่วยนะครับ นี่ตอนแรกผมทำโรงน้ำสามารถช่วยผ่อนคลายได้นะครับ แต่ว่า เอ่อเดี๋ยวมันง่ายเกินไป <laughs> นะครับ ก็เลยทำเป็นต้องสร้างอ่าอันนี้มาดื่มน้ำดีกว่านะครับ รอสักครู่นะครับ อุ้ย ตัวนี้มา แค่เราตักน้ำมามันจะดื่มมาเองนะครับ นี่ครับ เริ่มร้อนแล้ว แค่ผมตักน้ำในตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันจะดื่มให้เอง แล้วก็มันจะลดอุณหภูมิร่างกายให้นะครับ นี่ แค่มีขวดขวดเดียวก็กินได้เรื่อยๆนะครับ ตักน้ำกินได้เรื่อยๆเลย อุณหภูมิลดแล้ว โอเค ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อ่าอันนี้สำหรับฤดูร้อนนะครับ ฤดูหนาวก็ผิงไฟตามตามปกตินะครับ ผิงไฟตามปกติ ฤดูใบไม้ร่วงจะไม่สามารถเก็บเกี่ยวพืชผักได้นะครับ นี่ เก็บไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเก็บ ไม่สามารถเก็บอะไรสักอย่างได้เลยนะครับ ต้องผ่านฤดูอ่าใบไม้ร่วงก่อนครับ อย่างเช่นเป็นฤดูใบไม้ผลิ นะครับ ปึ๊บปึ๊บแต่ละฤดูแตกต่างกันนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนึง ฤดูใบไม้ร่วงไม่สามารถเก็บเกี่ยวพืชผักได้นะครับ ฤดูหนาวจะมีหิมะตกแล้วก็เปลี่ยนหญ้าเป็นหิมะนะครับ แล้วก็ต้องผิงไฟนะครับ ฤดูใบไม้ผลิเราจะได้รับอ่า ฮิลนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ฤดูร้อนทำให้เราตัวร้อนต้องต้องดื่มน้ำนะครับ ผมแนะนำให้อ่ารีบหานะครับ รีบหาอันนี้ก่อนที่จะถึงฤดูร้อนไม่งั้นจะโดนตายแบบรัวๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็แต่ละฤดูปลูกพืชผักต่างกันนะครับ ก็คือเราไม่สามารถ ปลูกพืชผักแบบเอ่อ เรียกว่ายังไงอะ มั่วซั่วได้นะครับ แล้วก็ฤดูใบไม้เอ่อร่วงเราจะไม่เอ้ยฤดูใบไม้ผลิเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเริ่มงง ฤดูใบไม้ร่วงนะครับจะไม่เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับประมาณนี้ทำให้เราต้องตุนพืชผักไว้นะครับ ก่อนที่จะถึงฤดูใบไม้ร่วงนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็น Addon ฤดูกาลที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ก็คือมีแบบสมบูรณ์เลย เอาพร้อมพร้อมนำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มีเมนูในการเปลี่ยนเปลี่ยนฤดูด้วยนะครับเผื่อสำหรับใครอยากต้องการฤดูไหนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผม ขอปิดคลิปด้วยฤดูหนาวเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำฤดูหนาวมากๆเลยนะครับ คือมันสวยมากครับ ดู สวยมาก ก็คือ รู้สึกฮิวใจมากนะครับสำหรับฤดูหนาว โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใครที่สนใจ จะดูโค้ด ผมไม่ได้เปิดโค้ดให้ดูนะครับ ซึ่งไม่ใช่แบบ เอ่อกลัวก๊อปอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้คลิปเร็วขึ้นครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับ โอเค โอเคครับ มาถึงขั้นตอนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็สามารถกด play ได้เลย แล้วก็ create new create new world นะครับ แล้วก็ behavior pack นี่ครับ เจอ seasonal วี สอง แล้วนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ เพิ่มเสร็จแล้วอย่าลืมมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่ beta เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เปิดประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คด้วยว่ามันอยู่ใน Active ยังนะครับ นี่อยู่แล้วนะครับ ก็สร้างโลกได้เลยครับ สร้างโลกเข้าไปเล่นได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ Addon ที่อยากได้นะครับ อ่าสำหรับผมขอแจ้งก่อน คือวันอังคารที่ผ่านมาหกโมงผมได้ลงคลิปนะครับ ซึ่งผมกำลังนั่งปรับแต่ง Addon ให้มันมีหิมะตก แล้วก็เปลี่ยนบล็อกหญ้าให้กลายเป็นหิมะอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ล่าช้านะครับ อยากให้มันออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ซึ่งก็เลยเลื่อนเป็นลงคลิปวันพุธตอนเย็นแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย